ครับท่านผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงที่สองนะฮะกับ S Stylist นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าน้องเขาเนี่ยแต่งตัวยังไงนะฮะ
ใช่แล้ว ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราก็จะมาค้นตู้เสื้อผ้านะคะ
นี
แบบว่าล้วงลึก
่ ลงอีกแล้วเหรอ
ล้วงลับเอ้ยตายแล้วตายแล้ว
อ่าเดี๋ยวระหว่างเดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างนี้นะฮะเราจะให้บอลลูนเนี่ยแต่รายการไปก่อนส่วนผมก็ยุกิไปเข้าตู้เสื้อผ้า
เฮ้ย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 จะดีเหรอ
อ๋อ
จะดีเหรอทำไมทิ้งเราไว้คนเดียวอย่างนี้
ไม่เกี่ยว โทษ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 
มีกิ้งได้ไหม
หรือจะเข้ามาทั้งคู่ก็ได้นะฮะผมไม่ติด
ตายแล้วตายแล้วเอาเดี๋ยวเราไปค้นดีกว่า
เราเล่น เออมีอะไรบ้าง
อ่าขอขออนุญาตขออนุญาตนะคะ เอ้ย
เมื่อกี้ไม่หันไม่หันหลัง
โอ้โหเออนี่คือส่วนใหญ่เป็นคนชอบแต่งตัวสไตล์ไหน
มือมือ
ขอโทษนะฮะ
เปรี้ยวๆค่ะ
ตีมือหักเลย
ก็ มัน
แซ่บๆอะค่ะชอบแซ่บ
พอดี ชอบแซ่บแซ่บโอ้โหเฮ้ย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 
นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไปวัดหรือเปล่าเนี่ย
น่ารักอ่ะ
ๆเออ
นี่
อันนี้แบบว่าเหมือนจะแบบหวานหวานนะ
ชุดอะไร
แต่ก็แบบเฮ้ยแบบเวลา
อ่าฮะ
เซ็กซี
ใส่แล้วมันก็จะแบบว่า
่ คือเขาไม่ทิ้ง character เซ็กซี่ไง
อ่า
นี่ไงเวลาใส่แล้วก็จะแบบ เอ้
โอ้โห ตายแล้วอยากเป็นเสื้อเหลือเกิน
ยอะไรอย่างนี้ ไม่ไม่ไม่แต่ว่าเราว่าตัวนี้ยังเบาไปเดี๋ยวเราหา
ยังเบามีแซ่บกว่านั้นอีกไหม
เราหาตัวใหม่ก่อนหาตัวใหม่
อยากเห็นเสื้อไปเที่ยวอ่ะแบบเวลาไป hang out อ่ะเออแบบมีไหมคนส่วนใหญ่เป็นคนชอบดื่มไหมครับยูกิครับ
ไปเที่ยวเหรอเดี๋ยว
ก็
ดื่มไหม
บ้างค่ะมีบ้าง
บ้างใช่ไหมกินเหล้าหนูจะเมานะกินพี่หนูจะมันโอ้ยโอ้ย
ค่ะ โอ้
เอ๊
มาส่วนตัวนี้หนึ่งนะฮะขายของไม่ได้ขายน้องนะขายกูเนี่ย
ฟ้องแฟนแน่เลย
เฮ้ยใจเย็น
นี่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 เจอชุดนี้
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยชุดวันนี้ใส่ไปไหนอ่ะ
กางเกงหรือเปล่า
กางเกงแบบว่า
วะ
สั้นนะ
โอ้เดี๋ยวถาม
เสมอฮีอ่ะ
ใจเย็น
ฮีนะคะฮี
เดี๋ยวถามยูกิก่อนไอชุดเนี่ยไม่ได้ซื้อมาใส่คือได้ใส่จริงๆใช่ไหม
ใส่จริงๆค่ะ
โอ้โห
นี่ดูข้างหลังดูข้างหลังแบบว่า
โอ้ย
แค่เอออันนี้ใส่ข้างหน้าใช่ปะคะ
ใช่ใส่ข้างหน้า
โอ้ยใจโอ้โห
อ๋อตายแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย
ตายแล้ว
เปิดออกมา
อ๋ออย่างนี้เหรออ๋ออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใส่อย่างนี้อืม
อย่างงี้ใช่ใช่
ไม่ธรรมด
ไหมครับ
ตายแล้วตายแล้วอ่ะเดี๋ยวถือถือชุดนี้ไว้ก่อนถือชุดนี้ไว้ก่อน
า ตอนนี้นะฮะพิธีกรอย่างผมพูดได้คำเดียวนะฮะหิวหิวนะฮะหิวข้าวยังไม่ได้สั่งทีมงานไม่สั่งมาที่อ่ะมีชุดอะไรอีกก็
ข้าว อ๋อ
ไม
คือส่วน
่
โอ้โหส่วนใหญ่เป็น
ตัวนี้ว่าสั้นแล้ว
อืม
อืม
ตัวนี้สั้นกว่า
ตายแล้วอื
อืม
ตายแล้ว
ม
เอาขาใส่เข้าไปเห็นอะไรบ้างเนี่ย
เออ
ดูดิ
บางทีก็รู้สึกอยากเป็นขากางเกงนะ
<laughs> จะได้อยู่ตรงขาหนีบใช่ไหม
มันน่าจะ มันน่าจะรู้สึกดีมันน่าจะรู้สึกดีนะ
โอ้ยตัวนี้เซ็กซี่อ่ะ
เฮ้ยแต่ก็นี่จากดูจากลักษณะส่วนใหญ่เป็นคนชอบอะไรที่เป็นแบบซีทรูหน่อยๆป่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
เป็นคนเปิดเผยไง
จะได้เห็นไงเห็น
เอ
โอ้โหตายแล้ว
้ย บางๆพอดูเห็นอะไรอ่ะ
เห็นอะไรฮะ
เออก็อยาก
จะได้แบบว่าดูใจกัน
เอย
โทษนะอีตากล้องนะไม่รู้จะถ่ายแขกรับเชิญหรือพิธีกรดีพิธีกรก็สุดฤทธิ์
ตายแล้ว
ไปไปไม่ถูกกันเนี่ย
ตายแล้วตายแล้ว
อ่านี่
ชอบชุดนี้อ่ะ ชอบชุดนี้
ขอยืมน้องเขาใส่แล้วกัน
ขาสั้นเออ
เอออ่ะ เดี๋ยวผมจะถามดีกว่านะฮะนี่นะฮะเออคือว่ากดเงินมาเนี่ยจะถามหน่อยดีกว่าว่าเดี๋ยวเราจะให้เปลี่ยนชุดให้เราดูหน่อยนะผมว่าท่านผู้ชมหลายๆคนอยากดูแน่นอนง่ายๆเนี่ยฮะคือถ้าเปลี่ยนในห้องน้ำเนี่ยให้พันหนึ่งอ่าป๋าป๋าอยู่แล้ว
อืม อ่า
อ๋อ
แต่ถ้าเปลี่ยนให้พี่ดูตรงเนี้ยให้ทุกคนดูตรงเนี้ยเอาไปพันห้าแต่ถ้าอยากแมทพิเศษนะฮะเปลี่ยนกับพี่สองคนอยากได้เท่าไหร่เอาเลขบัญชีมานะฮะมี
อืม
K-Banking นะฮะโปรโมทนิดนึงนะฮะเออจริงๆมี
มีเคแบงค่ะมีเคแบงค่ะเปลี่ยนด้วยได้ไหมคะ
K-Bank เขาไวมากนะฮะ อ๋อแต่ไม่หล่อหรอกครับแต่กดไวมากเลยเป็นคนจำเลขบัญชีคนเป็นนะฮะ
ตายแล้วชอบมาก
พอแล้วเอาเอายังไงครับยูกิ
เอาพันห้าค่ะ
เอ
เอ
เลย
อมันต้องอย่างนี้
อ เปลี่ยนตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
ตรงนี้ตรงนี้
เออ
ชุดนี้ชุดนี้
เอาชุดชุดไหนชุดไหน
ชุดนี้
อืมชุดนี้
ชุดนี้อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับท่านผู้ชมครับว่าการเปลี่ยนชุดของสาวเซ็กซี่ขนาดนี้มันจะเซ็กซี่ขนาดไหนอ่า
เก็บเก็บ เก็บ
อ่ะเชิญเลยเออเออโทษนะพิธีกรควรจะมองหรือเป็นผู้ชายหรือควรจะหันหลังหรือควรจะ
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยขอเล่นเถอะ
ขอ
ขอเล่นเถอะเดี๋ยวก่อน
รักอยากเล่นอ่ะ
มันใช้ฝั่งไหนวะแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่คืออะไรอ่ะ
มาแล้วอันนี้ไข่สั่นในตำนานเป็นของที่ต้องมีทุกบ้านพูดอย่างนี้เลยดีกว่าขาดไม่ได้ยิ่งกว่ามาม่า
เขาเรียกว่าไก่สั่นเหรอเฮ้ย บ้านอีนี่ไม่มีว่ะ